านหูไม่รู้เอ้ย
1 3 2 1สวัสดีครับ
ไม่ไปดังเลย
ตอนนี้ เราอยู่กับ
เอาไป
Johnny Bravo นะครับและขอเสียงแฟนคลับทุกคนหน่อยแล้ว <laughs> ครับสำหรับ ที่บ้านหลายๆคนนะครับน้ำท่วมไปแล้วนะครับตอนนี้ก็สมาชิกวง Johnny Bravo เราก็ท่วมไปหลายคนแล้วครับพี่เนมนะครับพี่เนมเท่าคอนะครับน้ำเท่าคอ
มาเตี้ย
หมายถึง
ประมาณเอวของพี่ปิ๊งนะครับแต่ประมาณคอของพี่เนมนะครับ <laughs> ที่พุทธมณฑลสาย2ครับส่วนพี่สิริน้ำท่วมไหมครับ
ยังครับ
ยังไม่ท่วมแต่เป็นเขตที่น้ำขึ้นน้ำลงตลอดเวลานะมีแมงสาบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเวลาน้ำขึ้นนะครับส่วนพี่แบงก์ก็ตอนนี้ติดสอนกลอง
ใช่ใช่
อาชีพใหม่ของมันนะตอนนี้คืออาชีพ
โปรโมท
สอนกลองสำหรับใครที่สนใจเรียนครับเรียนกลองทฤษฎีดนตรีพื้นฐานนะครับพวก
แบบไม่อยากเก่งครับเรียนแล้วแบบคือแบบเรียนแล้วแม่งเพ้อเจ้อประมาณอย่างเงี้ยฮะ
เรียนแบบ เสียเวลาไม่มีอะไรทำอะ
ใช่ฮะ
มาไร้สาระกับมันได้นะครับที่บ้านมันก็ชั่วโมงละ100คิดกันเอง
ไม่คือร้อยมีส่วนลดอะร้อยส่วนลดถึงศูนย์อะถึงฟรีอะเออ
ยังไงวะเนี่ย
สอนฟรีขอให้กูได้คุยอะ
มันอยู่บ้านมันเหงานะมันต้องการคนที่จะ เพราะนั้นก็อุดหนุนมันได้คราวนี้โปรโมทให้ต้อง
ไม่มีผู้ชายครับสนแต่ผู้หญิงกับกระเทย
ผู้หญิงนี่อาจจะได้เงินกลับบ้านด้วยนะครับจังหวะนี้ ไม่ใช่ล้อเล่น ตอนนี้มีข่าวอะไรอัปเดตกับคุณปิ๊งขอดูสคริปต์หน่อยครับสคริปต์อิดสคริปต์ ไม่ใช่
สกิปพ่อมึง
ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้โลก Facebook ของเรานะครับเราจะมีพวกแบบ ถ่ายคลิปเพลงเล่นกีตาร์ครับ lip sync กีตาร์หรือไงก็ไม่รู้ลง Facebook นะครับ
เออ
เขา lip sync กีตาร์หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ
คือไอ้เฮียนี่ครับ โอ้โห
สำหรับพี่เนมนะครับตอนนี้เขาก็อยู่ที่เพชรบุรีครับเพ
เหรอ
สำหรับใครที่ติดต่อ
ชรบุรีนี่ถนนป่าวะโทรไปหาพี่เนมครับพี่เนมก็บอกว่า ขอโทษนะบูมอย่ารบกวนนะป่ะกำลังเที่ยวอยู่ เพื่อนนะอุตส่าห์เป็นห่วงแล้วบ้านอยู่พุทธมณฑลสาย2เป็นไงอ่ะมันโทรมาบอกว่า อย่ารบกวนกูได้ไหมกูจะเที่ยวอยู่ตาตาตึงสำหรับใครนะครับที่สนใจซื้อเสื้อ
หมดแล้ว
Johnny Bravo นะครับมัน หมดแล้ว เสียใจด้วย
ใครที่อยากได้
ใครอยากได้นะครับมีตอนนี้เรามีอยู่5ตัวนะครับส่ง SMS มาที่ 089 229 7268 นะครับ
เป็นเบอร์ของ
ครับ
เบอร์
เบอร์ของ
ของทีมงานนะครับ 089 229 7268 ส่งมาครับแล้วเกิด
ใช่ครับ
5 SMS แรกที่ส่งเข้ามาแล้วพูดชม Johnny Bravo หรือด่าอะไรก็ได้นะครับหรือสักอย่างเดี๋ยว Johnny Bravo นะครับถ้าเกิด5ท่านแรกเราจะ
ให้
ให้อะไรดีวะเสื้อ
เราจะ
ขายเสื้อ
เราจะให้สิทธิ์
ให้ประมูลครับเราให้สิทธิ์ประมูลคนแรก
ครึ่ง
เออ
เราจะให้สิทธิ์ซื้อเสื้ออีก5ตัวรุ่นพิเศษครับ
ใช่พิเศษมากทำเองเลย
ไม่แจกสักตัวเลยครับ
อย่างเดียว
แอดแอด
เฮ้ย
ตัดเอาไว้ตัดเอาไว้ตัดเอาไว้
สำหรับผลงานเพลงครับ เป็นไงครับ
สำหรับผลงานเพลงนะครับ ตอนนี้ก็
กำลัง
เราทำไป ถึงไหนแล้วครับ เรากำลังจะเริ่มทำแล้วนะครับจังหวะนี้ เรามีกำลังใจอยากจะทำขึ้นมานะครับ คือที่จริงมันก็ทำหลายแบบแล้ว แต่มันแบบ มัน
คือไม่ใช่อะไรครับ ตอนนี้มันติดน้ำท่วม
ใช่น้ำมันท่วม
เออ
ถ้าน้ำไม่ท่วมเราก็ทำส่งให้แฟนๆแบบ ได้ชื่นชมได้ฟังกันแล้วนะครับ ได้ฟังได้ดูคลิปใหม่ของพี่แบงค์ยังครับ คลิปใหม่ที่อะไรนะ
ไอสเก็ต
ปล่อยให้ฉันนอน
ไม่ใหม่แล้วนานแล้ว
นาน ติดตามดูได้ทางแฟนเพจของพวกเรา Johnny Bravo นะครับหลังจากไม่ทำมานานเอ้ยสีผมอย่าลืมเฮ้ยเห็นอะไรสังเกตอะไรใหม่ๆไหมครับที่จริงจะให้แบบ
เห็นหน้าหมาไหมครับ
หน้าหมา ก็
ปล่อย
มาถึงช่วงคำถามชิงรางวัลนะครับ คำถามชิงรางวัลของเราวันนี้นะครับ ขอถามว่า ส่ง SMS มา ว่าจะตั้งคำถามยังไงนะครับ ส่งมาที่ 089 229 7268 นะครับ ส่งมาได้เลยมีคำถามใครโดนใจนะครับ เราจะเอาโพสต์ลงแฟนเพจนะครับ และให้เราตอบกัน โอเคนะครับคำถามวันนี้มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ